ใส่เร็วๆจะเล่นน้ำไหมนี่นี่มาแล้วนี่
ชีพ เอออุ้ยขันบ่เห็นอาดได้บ่ลงมาเบิ่งแน่พี่น้อง
อะไรนะคะ
โอ้ยคุณเห็นเห็นเขาเอิญอยู่เทิงห้อง
พูดน่ะ ตี
ห้องเอิญเขาอยู่แต่ว่าเขาไม่ได้ยิน
โอ้ถ่ายชุดก่อนชุดอยู่ไหนคะ
ชุดว่ายน้ำ
อ่ะเอานาฬิกาไปเปลี่ยนสายไป
พร้อมหน้าพร้อมตา
แน่นอน
งามเลย
สะอึก
เอ๊ะ พร้อมหน้าพร้อมตา
สะอึกสะอึก
แกมาแม่ลาบหมูแม่
ใครใครจะเออเหรอลูก
แล้วไปกัน
ใครอ่ะ
หาข้าวให้พ่อ
ก็กิน
โอ้ย
กินก่อน
พอดีเอาใส่จานนี่ก็ได้ตัวนั้นลาบหมูเพิ่งง่วนน่ะ
หมูกับนี่ค่ะน้ำตกหมู
อะไรนะคะ เออกอด
อันนั้นง่วน
กอดเล่นน้ำอ๋ออยากเล่นน้ำ
เอาเอาเอาหมูมาหน่อย
โอ้ยังเล่นน้ำไม่ได้หรอกมันถึงเวลาใส่ไว้
อันนี้หมูป่ะพี่
ว่าง่ว
ก่อน
เออนั่นแหละหมู
ใส่ไว้ให้
หมูอยู่ติ
ใส่ก่อน
อันนี้ก็หมูครับ
เออเอาเถอะ
อันอันนั้นเนื้อ
เอาเอาถ้วยมาให้เพื่อนแหน่ยาย
นี่หมูอ้อมหมู
ถ้วยกับเนี่ยกับช้อนกับอะไรใส่แกงหน่อย
เอาลงลงยังไง
ทำแค่กับ
จะไปอาบน้ำเหรอ
เพชรสวยจ๋าเพชรสวยยายอยู่ไหนไม่รู้
ทางนี้ด้วยทางนี้ด้วย คิดถึงไหม
คิดถึงอ่ะดูดูดู
อืม
ใส่
ห
เออ
น้ำผักยังไม่หอมเลย
หอมกัน
ใส่ผิดทาง
หอมกัน คิดถึง
ใส่ผิดทางไง
ทุกคนเป็นทุกคนเป็นส่วนหนึ่งของ
ไม่ได้ไป
เนี่ยเนี่ยค่ะ
ไม่ได้ไป
เพชรสวย
เยี่ยมกับพี่
อ่าเดี๋ยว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 ฟังยายก่อนตอนนี้เย็นก่อนลูกตอนนี้มันแดดร้อนมากเดี๋ยวมันไหม้อีกเดี๋ยวตัวดำอีกเดี๋ยวยายจะพาเล่นเหมือนเดิมเมื่อวาน
ฮะ ลูกแก่เหรอ ให้ยายให้ยายแกะให้ไป
รับแก๊ปให้อีกหน่อยนะไอ้อะไรวะ
นี้นะ
อาหารคีน
เอาอันใส่ดูก่อนใช่ไหม หนูจะใส่ดูก่อนก็ได้ขอบคุณนะคะ ขอบคุณ ที่ส่ง
บอกพ่อบอกพ่อ
หรือว่าแม่ซื้อ
นานแล้ว
อ๋อนานแล้ว ที่ส่งมาให้หนูนะคะหนูเพิ่งเล่นได้นะคะ
พ่อพลอยอยากเล่นน้ำอ่ะ
เอออันนี้นี่อ่ะเอาแม่ใส่ให้แม่ แม่ใส่
ไปไปโดดเลยไป
ว่าจุ่มดอกมัน
จมมัน
ไม่ไม่ จ้า
เอาห้าหัวมันสุกลงสิเด็จมเพื่อ
เอาแขนตรงนี้
หนูไม่ใช่เหรอ
หนูต้องหัดไหว้ก่อนเนาะ
ไม่น้ำทำไง
ไม่
นี่ไหว้อย่างเงี้ย
ไปน้ำทำไง
หนูต้องหัดไหว้อย่างนี้ก่อนนะไหว้ยัง ถ้าถ้าหนูไหว้ก่อนหนูไหว้ก่อนไหว้อย่างนี้ไหว้ไหว้น้ำก่อนหนูไหว้ยังไงไหว้น้ำก่อน
ไม่ใช่
โอ้โหนะอ๋ออย่างนี้เขาทำไปแล้วนี่เห็นไหม
อ้อมหมูเตียงวิด
แม่ครับอ้อมหมูอันนี้
ไหม
อ่าต่ำ
แคบหมู
ปิดประตูไว้เลยนะ
มันไปสารคามเหมือนแรง
ไอ้เอาบอลลูกบอลหมดเลยครับ
สั่งแหม่
ของกุล่าสั่งสั่งใบโดดเพราะว่าเดือนสิ้นเดือนนี่พลาสติกที่ขึ้นแต่วันเหล็กเนี่ยลง
พี่เพชรสั่งไปหั่น
ไหนสั่งคอยสั่งไปแล้วท่านไหน
พิมพ์พิมพ์บอกเราไปหรอก
จ้า
หมายว่ามันนอกสิมากล่องคนสิเฮ็ด พ่อ
ฮะ
มีมีไล่เราบอก
แม
มีอยู่ห่าย
่มันนี่กองก้น มาลูกข่อยกองก้นมึงเนี่ยพูดอ่ะ เฮ้ยเฮ้ย
ไม่สีแม่นหรอบ่
เฮ้ย ฮึดฮึด
เอาตีลังกา
ฮึดฮึด ฮึดอีหล่าอย่าเต้นโกโกวาแล้วลูกแม่มันสิบอกของตาเล่อีกอย่าเต้นอย่าเต้นอย่าเต้น <laughs>
เอาคือกองกล
ภาษาเด็กน้อยเนาะพี่น้องเอ้ย
อือฮึบ่แล้วเนี่ย
มาอีกแล้วคุณ
มันแดดร้อน
มันแดดมันจะไหม้ไงลูกฟังนะ
นี่จระเข้ก็มีเนี่ยจระเข้มันชอบออกมาตอนกลางวันน่ะ
แล้วรถคันนี้รถคันนั้นไปจอดอีกแล้ว
ใช่จระเข้แบบว่า
กระจกมันปรับบ่ได้
เขี้ยวยักษ์ใหญ่เลย
แล้วกันมันเอาลงเราขึ้นบ่ได้มั้ง
จระเข้เขี้ยวยักษ์ใหญ่ เอาต้องไปให้เป็นเรื่องเป็นราวนะ
อะไรเค
เออ
เออเอาไปที่อ่ะอ่ะ
แล้วแต่มันที่เข้าใจ
อ่ะ
น้ำน้ำอยู่ไหน
จระเข้ก็มี มีชี
เออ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  เออดูว่าคุยกับน้าอาร์ต คุยกับน้าอาร์ตว่าไง
จระเข้อยู่ไหนนะ
อุ้ยตุ๊กตาตัวใหญ่เหรอลูก
ก็จะให้เล่นเพิ่นฝากไปให้ไปเอารถคันนี้
ใครอะ
คือมีตัวเดียว
เออ
ผู้ใด
ไอ้วัดผาเดี๋ยวที่หนึ่ง
อืม
วัดผาเดี๋ยวที่หนึ่งเทียน
อืม
ไปเอาแก้วให้แม่หน่อย
ใครเป็นคนแห่ล่ะมุเจ้าเหรอ เด อ๋อ
เขาแกะเป็นรูปช้างสวยจังเลย
คิดอยู่ว่าวัดผาสิเอา
อืม
เพราะว่าเมืองเดชชนะมาสองปีแล้วนะ
แกะเหรอ
ก็เฮ็ดแข่งกัน
โอ้ยมีดิ
วัดผาห้องวัด
อืม
แบรนด์เนมไหม
วัดเพชรพลอย
เก็บเงินเราไปซื้อญี่ปุ่น
<laughs>
จะแม่นถือ
อีหยัง
กระเป๋าแบรนด์เนมมือสองมืออย่าง เยอะมือแรกก็ถูก มันมันน่าซื้อ
อุ้ยอะไรล่ะลูก โอ้พ่อจะอยากใส่ชุด เฮ้ยยังไงก็จะใส่ให้ได้เนาะ
รักแม่ไหม รักแม่ไหม
กอดแม่อย่ากอดแม่นะ เออเออเออใส่ชุด
รักพ่อไหม
บ้ายังไม่นอนนะน่ะ
ไปเอาผ้ามาไปไปเอาไปชุดว่ายน้ำมาก่อน
โอ้ยแม่คืออ่อนแท้
ป้า
ราดหน้าผัก
อืม
เอาขกดผิดดิ
นั่นแหละ
ไม่ก็มีข้าวมีกับข้าวแล้วก็ราดหน้าเฉยๆ
ข้าวที่เป็น
ราดหน้าผัก
เจ้ากินอะไรบ้าง
ข้าวเป็นสีดำ
ไม่ไม่ยังไม่นี่
ให้ก่อนนะ
พ่อไปแล้วน่ะ
เอาพ่อไปแล้วเหรอย่าไปแล้วทีนี้
หอมแก้มหน่อย
ให้เออ เอาให้ทุกอย่างแล้วแหละ
พ่อจะไปกับญาติดิ
แมน
เอาแล้วจะกลับมาไง
บอกกับเขาเอารถไป ป้า
พ่อไปแล้วพ่อไปจ๋ากามแล้ว
เขา
<laughs>